สวัสดีทุกท่านนะครับที่เปิด คลิป วิดีโอชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก 10 ล้อดัมเกษตรเพลาเดียวนะครับ Isuzu Rocky นะครับรถห้างสภาพเดิมๆนะครับเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็น 175 แรงม้านะครับการันตีนะครับเครื่องแน่นฟิตนะครับกำลังดีมากๆเลยนะครับ ขับวิ่งหลังถนน รอบดีมากๆเลยนะครับรับรองการันตีเลยนะครับสำหรับคันนี้ วิ่งดีเป็นที่สุดเลยครับ เครื่องยนต์ 175 ก็จริงนะครับวิ่งไม่แพ้กันเลยนะครับกับ 195 นะครับ วิ่งดีนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับน้ำหนักบรรทุกหลังถนนก็ได้เกือบ 15 ตันนะครับ เฉพาะของนะครับได้กันอยู่ที่ 14 ตัน ประมาณ 14 ตัน 700 นะครับเกือบจะ 15 ตันเลยครับเพราะน้ำหนักรถมันแค่หนักแค่ 10 ตันเศษๆเองนะครับ รถสวยนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับคัสซีสวยนะครับเป็นรถที่วิ่งข้าวนะครับงานที่ผ่านมานะครับ นี่เลยครับ กำลังดีมากๆเลยครับขับเปรียวๆนะครับพวงมาลัยเบาวิวๆเลยครับ ระบบเบรกทุกอย่างโอเคใช้งานได้ปกติทะเบียนเต็มนะครับ สีสวยนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับรถ งานที่ผ่านมาก็ใช้วิ่งข้าวอยู่นะครับ Isuzu Rocky นะครับ รถห้าง วันนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ทะเบียนเต็มนะครับ ไม่ต้องไปจดใหม่นะครับทะเบียนเต็มอยู่นะครับ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับต่อทะเบียนมานะครับ เป็นดัมเกษตรนะครับ ตัวนี้เป็นดัมสมิธนะครับ ระบบดัมดีมากๆเลยครับยกไว้เป็น10 วันยังไม่ลงเลยครับ ขึ้นดีลงดีนะครับสำหรับดัมนะครับฟันธงเลย คัสซีก็สวยนะครับ คัสซีไม่มีสนิมไม่มีพองเลยนะครับคัสซีสวยๆเลยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ ตัวนี้แอร์ก็มีนะครับมีครบหมดเลยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ น้ำหนักบรรทุกหลังถนนได้เกือบ15 ตันนะครับได้14 ตันกว่านะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ที่ทางช่องของ YouTube และ Facebook นะครับ ก็สำหรับตรงจุดนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะนำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งรถ 10 ล้อตัวเดียวรถ 6 ล้อ รถพ่วง อะไรต่อมีอะไรต่างๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะนำเสนอกันอยู่ตลอดนะครับ ก็เผื่อท่านหนึ่งท่านใดยังไม่เคยพบเห็นนะครับ ช่องทางตรงจุดนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ 10 ล้อดัมเกษตรเพลาเดียวนะครับ Isuzu Rocky นะครับ ราคา 490,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับกระบะ ก็เผื่อท่านหนึ่งท่านใดนะครับ ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วกำลังมองหารถอยู่นะครับ ถ้าเกิดคันนี้ยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับ ก็ ฝากช่วยกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ มีทั้งรถ 10 ล้อ 6 ล้อรถพ่วงนะครับ ชนิดต่างๆนะครับ ก็จะลงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปวิดีโอก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ คลิปนี้รถคันนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับการันตีรถทุกคันนะครับที่เอามารีวิวมาลงประกาศขายนะครับ ให้คุณลูกค้า ถอดใจ ความคิดได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคัสซีนะครับ ถ้าคัสซีผุคือจะไม่มารีวิวนะครับทุกคันเลยนะครับสำหรับช่องทางนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดรถคันหนึ่งคันใด ถ้าเกิดคัสซีขาด หรือคัสซีไม่สวยคัสซีผุประมาณนี้นะครับ คือจะไม่มารีวิวนะครับ คือจะได้ให้ลูกค้า อีกหลายๆท่านนะครับ ที่เคยซื้อไปนะครับ ก็ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่ารถคัสซีผุคัสซีขาดอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ารถคัสซีไม่สวยนะครับไม่ คือจะไม่มารีวิวนะครับ ถ้าเกิดคัสซีผุหรือคัสซีขาดอะไรประมาณนี้นะครับ ช่องทางตรงจุดนี้จะไม่มารีวิวแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาถ่ายแล้ว ถ่ายทอดออกไปแล้ว ถ้าเกิดลูกค้าวิ่งมาดูแล้วก็ ถ้าเกิดคัสซีมันเป็นคัสซีรถคัสซีผุคัสซีขาดนะครับ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดไกลๆก็ ผู้ถ่ายก็มีความเห็นอกเห็นใจนะครับ ว่าเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยนะครับ เสร็จแล้วต้องมาเจอรถคัสซีขาด เครื่องหลวมเกียร์หลุดอะไรประมาณนี้นะครับ คือจะไม่ทำนะครับ การันตีนะครับ ลูกค้าเดินทางทุกๆ ครั้งนะครับ ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคัสซีผุหนึ่งอย่างคือไม่รีวิวแน่นอนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ กล้ารับประกันเลยนะครับ รถคัสซีผุไม่รีวิวนะครับ เครื่องหลวมไม่รีวิวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ไม่มาประกาศขายในลักษณะนี้นะครับ ถ้ารถมีอาการประมาณนั้นถ้าเกิดจะขายก็ต้องบอกกันไปเลยนะครับ ว่ารถมันเป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่รีวิวนะครับ คุณลูกค้ารับชมย้อนหลังได้เลยนะครับสำหรับช่องนี้ช่องตรงจุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนำมาเสนอกันแต่รถที่พร้อมใช้นะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ข้อความต่างๆ ดังที่กล่าวไปเมื่อตะกี้นะครับ เครื่องหลวมคัสซีผุคือไม่รีวิวนะครับ ก็ให้คุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ในการเดินทางทุกๆ ครั้งนะครับ ไม่ต้อง เป็นกังวลในเวลาเดินทางว่าไปถึงรถแล้วคัสซีจะ ผุหรือเปล่า เครื่องจะหลวมหรือเปล่านะครับสองประโยคนี้นะครับ ให้คุณลูกค้าถอดออกจากหัวใจได้เลยนะครับ ก็จะต้อง ดูกันอย่างค่อนข้างละเอียดนะครับ ก่อนที่จะรีวิวนะครับเครื่องดีคัสซีสวยนะครับสองประเด็นนี้คือหัวใจหลักของรถบรรทุกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคันนี้ยังไม่ตรงสายงานของท่านก็ลูกค้าก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ มีทั้งรถ6ล้อ10ล้อรถ6ล้อดัมที่ต่อใหม่ก็มีจำนวนอยู่หลายคันนะครับ ก็คุณลูกค้าก็ลองกดชมย้อนหลังดูนะครับ แต่คันนี้เป็น10ล้อดัมเกษตรเพลาเดียวนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องฟันธงเลยนะครับว่าเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับคัสซีสวย หัวเก๋งก็ทำสีกันใหม่นะครับสวยๆนะครับไม่มีผุเลยนะครับหัวเก๋งสวยๆนะครับหัวเดิมเกียร์เดิมเครื่องเดิมนะครับรถวิ่งดีมากๆเลยครับคันนี้ ฟันธงเลยนะครับ เพราะโรงสีเขาต่อมานี่เลยครับทำมาตรฐานนะครับตัว เหล็กเฟรมที่วิ่งไปคู่กับคัสซีนี่เขาใช้หนา2นิ้วเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับเหล็กที่ตรงกลางคัสซีนะครับ ดามกันมาหนา2นิ้วเลยนะครับ ทำแบบมาตรฐานเลยนะครับเนี่ย ก็เลยถือโอกาสนี้ชี้แจงแล้วถ่ายส่องให้คุณลูกค้าเห็นนะครับเหล็ก2นิ้วเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ายังไม่ถูกใจยังไม่ตรงสายงานของท่านก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สวัสดีนะครับ